เห็ดหูหนู ก็แห้งคักแห้งแน่ค่ะพ่อพี่น้องมันล่ม แต่ว่ายายบ่เก็บดอก สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยาย เข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
It smells delicious, but it doesn't show. Very sticky.
พ้อเห็ดจักแม่นเห็ดอีหยังค่ะพ่อพี่น้อง
Very sticky.
อาจจะเป็นเห็ดอันเบื่อก็ได้ยายก็บ่จักนะคะพี่น้อง ว่ายายบ่เก็บดอก เห็ดนางรมค่ะพ่อพี่น้อง โอเคอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า Pearl Oyster เนาะ หลงมา ก็บ่หลงดอกว่ามันเกิดอยู่ตลอดเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ยหม้องนี้ก็มีอีกด้วยนี่ ไสล่ะคะหมู่มันอยู่ทางไหนล่ะ คือมีแต่หมู่เจ้าสองดอกคือนี่ หมู่เจ้าอยู่ทางไหนล่ะคะ เห็นนำยายบ่ค่ะพ่อพี่น้องเนี่ย ตรงนี้ ข้างล่างอีกเฒ่าแล้วตรงนี้ อันนี้ก็ แต่ดอกใหญ่ก็อันนี้ดอกบ่ทันเฒ่านะคะพ่อพี่น้อง แต่ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าสิเฒ่าแล้วเดี๋ยวยายดึงมาเบิ่งกัน ถ้ามันดอกใหญ่ก็พอเอาได้แต่ดอกบ่ใหญ่ ยายก็บ่เอาดอกอันนี้ อ้าวตรงนี้ขอมอยู่ต่ำ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดหูหนูน่า บักใหญ่บักใหญ่ แต่ว่ายายบ่เก็บดอกมื้อนี้ เอาไว้นี่ล่ะ <laughs> ตรงนี้นะ <laughs> ตาฝรั่งยกขึ้นมาไว้สูงๆ ตรงนี้น่ะแห้งค่ะพ่อพี่น้อง ดอกบักใหญ่ แต่ว่ายายพอแล้วล่ะ ถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่งซื่อๆ นะ อันนี้ยังสดๆ ตรงนี้แห้ง แต่ฝรั่งยกขึ้นมาแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็แห้ง เพราะมันลมค่ะพ่อพี่น้อง อันนี้ลมแรงค่ะ มกรา กุมภา มีนา มีนา มีเห็ดอะไรเนาะ เดือนมีนานี่ ยังบ่เห็นเห็ดอิหยังใหม่ๆ มาเลย เป็นจั่งใดล่ะ เห็ดหูหนูแห้งแก่แด่ทั้งต้นไม้เลยหมู่เจ้าพุ้นน่ะ นั่น ตะลิตนเนาะ ลมพัด แห้งเลยหมู่เจ้า เดี๋ยวฝนตกนี่ก็เด้งดึงขึ้นมาคือเก่าเด้อค่ะพ่อพี่น้อง แห้งๆ เห็ดหูหนูก็แห้งคักแห้งแน่ค่ะพ่อพี่น้อง มันลม แต่ว่ายายบ่เก็บดอกมื้อนี้ เอาไว้นี่ล่ะ เอาไว้นี่ซะ พอแล้ว เห็ดหูหนูยายบ่เก็บอีกแล้ว
Got the holly tree at home, I think. Very prickly though.
Show me. ตาฝรั่งเก็บอันหมากอันฮอลลี่ เพิ่นว่าสิไปปลูกไปบ้านนั่นนะ สีสันสวยงามบ่คะพ่อพี่น้อง ความคิดของฝรั่ง ก็สิปลูกได้อยู่ดอกเนาะ ยายก็บ่จัก อาจจะขึ้นอยู่ เฮาบ่จักเนาะ
You see? Is it seed or not? Is it?
ระวังหนามเด้อ มีแต่หนามเด้อน่ะ นั่น
Schema.
เอาละวันจบ
มันเจ็บ
หนามปักเลย เห็นบ่นั่น
Bastard.
สุดท้ายก็คือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK 4289 ให้ยายแหน่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ